ออกมาขีดเขียนระบายสีปั้นฝันกัน ประดับให้โลกสวยรู้ ถ้าฝันมีอยู่ก็เปลี่ยนให้เป็นจริงด้วยกัน
สอนศิลป์ นี่
สวัสดีสมาชิกชาวสอนศิลป์ที่เคารพครับ วันนี้ ขอเชิญพบกับสอนศิลป์เข้าครัวนั่นเองครับ
นี่
โอ้โหร้อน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 จะต้องเอามือจับหูจับหูแล้วจะหายร้อนแล้วก็ชิม กรอบมากกรอบครันชี่เจ้าพลทำไงบ้างครับเนี่ย
ผมก็เอาขนมปังใส่ลงไปในช่อง
อืม
แล้วก็กดปุ่ม
แค่เนี้ย
ครับผมแล้วมันก็เด้งออกมาแล้วก็ได้ขนมปังปิ้งปิ้งปิ้งแล้วครับผม
อาจจะง่ายอาจจะฟังดูง่ายเหมือนไม่มีอะไรเลยนะครับแต่ว่าถ้าเราทำบ่อยๆเรารู้ว่าจุดไหนที่มันกำลังจะสุกพอดีหรืออะไรยังไงแบบนี้เหมือนกันกับงานศิลปะครับถ้าเราฝึกบ่อยๆเราก็จะรู้จุดที่ว่าการผสมสีแบบไหนการทำชิ้นงานแบบไหนอะไรยังไงเออต้องทำเหมือนกันทำอาหารแล้วก็ทำงานศิลปะครับฝึกบ่อยๆ
พี่พลก็จะสอนน้องๆวาดเครื่องปิ้งขนมปังนี่แหละครับ
พี่โจก็เดี๋ยวจะมาทำของแต่งบ้านสวยๆกัน รอติดตามสอนศิลป์วันนี้ครับ
สอนศิลป์วาดว้าวว้าว
เรามาวาดเครื่องปิ้งขนมปังกันบ้างดีกว่าเริ่มจากสี่เหลี่ยมคางหมูครับเส้นตรง ลากลงมา นี่สี่เหลี่ยมคางหมูแล้วก็วาด เป็นฐานครับ แบบนี้ ลากเส้นขึ้นไปด้านข้างครับ แล้วก็จะวาดข้างบนปิดครับ ชึบ แบบนี้เลย แล้วก็จะวาดเป็นเส้นตรงนี้ครับ นี่ ตรงนี้จะเป็นที่ไว้กดลงไปใช่ไหมแล้วก็มีปุ่ม ตั้งความร้อนหนึ่งปุ่มเป็นวงกลมแบบนี้ครับ นี่ ข้างบนนี้นะครับจะเป็นช่องใส่ขนมปังเติมหน้าตาให้กับเครื่องปิ้งขนมปังหน่อยครับ วาดเป็นตา เพิ่มความน่ารักด้วยหน้าตาการ์ตูนแบบนี้เลยครับ แล้วด้านบนเนี่ยพี่พลจะวาดเป็นขนมปังที่เด้งออกมา วาดหน้าตาให้ด้วยครับ ยิ้มแฉ่ง <laughs> เสร็จเรียบร้อยเราก็ตกแต่งด้วยเส้นครับให้เหมือนว่ากำลังเด้งออกมาแบบนี้แล้วก็เติมเงาครับ เสร็จแล้วครับ เครื่องปิ้งขนมปังของพี่พล น้องๆก็ลองฝึกวาดจากของใกล้ตัวที่มีรูปทรงง่ายๆแบบนี้ก่อนนะครับ พี่พลเชื่อว่าวาดต่อไปเรื่อยๆเนี่ยรับรองเก่งแน่นอนครับ ใครอยากวาดรูปน่ารักน่ารักแบบนี้ก็อย่าลืมลงสีให้สวยงามส่งมาให้พี่พลดูด้วยนะ หรือจะเอารูปภาพนี้ไประบายสีน่ารักน่ารักก็ไปดาวน์โหลดได้ที่แฟนเพจ Facebook รายการสอนศิลป์เลยครับ ตอนนี้ได้เวลาไปสนุกกับพี่โจต่อแล้วครับ จะมีศิลปะอะไรรอน้องๆอยู่ ไปดูกันเลย
ไอเดียสอนศิลป์ เริ่มทำชิ้นงานกันนะครับนี่ถ้วยกระดาษของพี่โจมาวางพร้อมไว้กับ กระดาษสีขาวเอาเป็นกระดาษที่มีความหนานิดนึงนะใช้ปากถ้วยวาดวงกลมนะครับใช้ทั้งหมดยี่สิบอัน เราได้วงกลมที่ขนาดเท่ากับปากถ้วยกระดาษแล้วนะครับตัดออกมาพับครึ่ง แล้วก็พับอีกครึ่งหนึ่ง อย่างนี้ ภาษาอังกฤษเรียกว่า quarter นะครับแบ่งเป็น quarter แบบนี้นี่ เสร็จปุ๊บหลังจากนั้นครับพับตามเส้นนี้เลยนะครับพับมาที่ครึ่งตรงนี้ เสร็จแล้ว กางออกหลังจากนั้นเราจะเจอมุมที่เกิดขึ้นใหม่ตรงนี้นะครับมุมนี้กับมุมนี้ เนี่ยมุมด้านบนสุดตรงนี้ เราก็จะพับเข้ามา ตรงกลาง อีกด้านหนึ่ง มุมจบมุม พับเข้ามาตรงกลาง อ่าก็จะได้เป็นรูป สามเหลี่ยมด้านเท่าครับ นะครับแล้วเราก็กางสามเหลี่ยมตรงนี้ออกส่วนของเส้นโค้งเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของวงกลมทำออกมาเลยอย่างนี้หลายๆชิ้น เอาเป็นห้าอันแล้วกัน ทากาวส่วนตรงนี้นะ แล้วก็ประกบกัน เอาละครับพลิกกลับมามันจะเป็นรูปห้าเหลี่ยมเว้าเข้าไปข้างในแบบนี้ จากห้าอันตรงนี้นะครับชั้นถัดมาด้านล่างแปะเพิ่มสิบอันขยายขนาดแล้วก็ชั้นล่างสุดก็จะเป็นห้าอันนี้มาประกบมันจะได้เป็นรูปทรงกลมพอดีพี่โจมีอันที่ทำไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ครับที่บอกไว้ นะครับ คือ ห้าอันบนใช่ไหมครับแล้วก็แปะต่อข้างล่างสิบอันแบบนี้มันจะได้เป็นอย่างนี้ แล้วก็พี่โตใส่ ไหมพรมมัดปมเข้าไปตรงกลาง แล้วก็ออกมาที่รูด้านบนตรงนี้เอาไว้ห้อย แล้วก็สุดท้ายปิดประกบด้านล่าง มาทากาวแปะประกบ มันก็จะได้เป็นทรงกลมพอดีเสร็จเรียบร้อยนะครับเป็นแบบขาวๆแบบนี้ตกแต่งเพิ่มเติมเป็นดาวดวงเล็กๆมาแปะกันหน่อยดีกว่า กระดาษสีนะครับตัดมาเป็นเส้นๆแบบนี้นะครับผม เราจะเริ่มจากการ ม้วน แล้วก็ไขว้ อ้อมนิ้ว ไขว้ ไขว้เสร็จปุ๊บ สอดเข้าไปข้างล่าง ดึงขึ้นมา มันจะได้ออกมาเป็น ห้าเหลี่ยมนะครับ พับต่อขึ้นไปด้านบนอย่างนี้พับวนลงมาพับเสร็จปุ๊บมันก็จะส่งเราไปด้านนี้ แล้วหลังจากนั้นเรามาจับมุมของดาวห้าเหลี่ยมของเรามันจะป่อง อ่ะโอเคพับเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็ไปพับเพิ่มเติมมาเพื่อที่เดี๋ยวเราจะติดเทปกาวสองหน้าแล้วก็แปะตามช่องต่างๆแบบนี้ ครบเสร็จเรียบร้อย นี่คือโมบายกระดาษแบบวงกลมพร้อมดาวใครอยากจะตกแต่งมากกว่านี้จากดาวเสร็จปุ๊บเพิ่มเติมผีเสื้อแปะเข้าไปด้วยหรือถ้าเกิดใครรู้สึกว่ามันอาจจะขาวขาว plain plain ไปแบบนี้นะฮะ เราอาจนำกระดาษที่มีลวดลายมาแปะเพิ่มเติมเข้าไปนะครับผมเสร็จแล้วก็สามารถนำไปแขวนตกแต่งห้องได้เลยนะครับผม สอนศิลป์ Inbox
มาถึงช่วงสอนศิลป์ Inbox แล้วครับ
พร้อมมากเป็นใครเอาพี่ตัวออกกำลังกายไปด้วย
นี่เลยครับ พี่โจหนูชื่อน้องนาวิน หนูวาดรูปไททานิกครับ
โอ้ยนาวินเฮ้ยน่ารักมากแล้วก็ทำให้นาวินรู้จักว่าสัดส่วนของเรือเป็นยังไงมีปล่องควันด้านบนมีชั้นห้องพักต่างๆมีกาบเรือมีหัวเรือ
อืมครับ ครับผม
สุดยอดนาวิน ช่องทางการติดต่อของเราเหมือนเดิมครับส่งผลงานของน้องๆเข้ามาได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช สอนศิลป์คลับ
อีเมลก็ได้ครับ สอนศิลป์ at thai p b s dot or dot th ครับ และวันนี้เวลาของเราก็ได้หมดลงแล้วครับ มาพบกับพี่โจกับพี่พลใหม่ในรายการสอนศิลป์ เจอกันครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ถ้าฝันมีอยู่ก็เปลี่ยนให้เป็นจริงด้วยกัน